จงมาเกิดเป็นเมตตาด้วยมหาเมตตาด้วยนะโมพุทธยะนะมะพะทะลึลือลึลือเอารูปของหนูไปแล้วอาจารย์ลงให้ได้ไหม
ไม่ได้ผลไหมคะ
ลูกค้าของผมผมว่าน่าจะเกินครึ่งอ่ะที่มาหาผมส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงกลางคืนเนาะชอบรูปแบบนี้ รูปแบบนี้นะนางรวยนะคืนนี้ขอให้ดูได้เงินเยอะๆนะ18บวกมากอยากให้ผัวก็สนใจอ่ะเขาก็มาบูชาตัวนี้
ที่เนี่ยอยู่ในทำเลพัทยา
โอ้โห
เห็นบอกว่าอาจารย์นี่จะมีลูกค้าที่เป็นคนทำงานแถวนี้เยอะมาก
เรียก
เฉพาะผู้หญิงกลางคืน
เอางี้ดีกว่าฮะหาดพัทยานะฮะตั้งแต่ต้นหาดถึงท้ายหาดเนี่ยลูกศิษย์ผมว่าเกินครึ่งหาดอ่ะ
ผู้หญิงกลางคืนมาหาอาจารย์เยอะเหรอ
เยอะครับ
เขามาขออะไรมาอยากทำอะไร
ตอนแรกเนี่ยมาในลักษณะแบบมาทำให้มีลูกค้าติดเพราะพวกเขาเป็นเหมือนหมาล่าเนื้อเนาะเขาก็ต้องหากินไปเรื่อยๆเขาก็ต้องใช้เสน่ห์ของเขาอะให้เป็นประโยชน์และที่สำคัญเขาคู่แข่งเยอะมาก ส่วนใหญ่ลงนะฮะก็ลงนะ
ลงน้ำเนี่ยแหละ
ที่หน้าที่มือและก็ที่หลังเหตุผลในการลงนะแต่ละจุดไม่เหมือนกันถ้าเป็นนักธุรกิจหรือคนที่ทำงานปกติทั่วๆไปผมจะลงให้ที่มือเพราะที่มือมันคือการรับเงินรับทรัพย์รับอะไรแบบง่ายๆส่วนคนที่จำเป็นที่จะต้องใช้หน้าในการที่จะทำมาหากินหรือหน้าเพื่อเป็นการดึงดูดผมจะลงให้เขาที่หน้าที่หลังเนี่ยผมจะลงให้กับสำหรับคนที่บางทีอาจจะมีของเขาอาจจะเคยไปสักน้ำมันมาเคยไปสักที่นู่นนี่นั่นมาแล้วเขารู้สึกว่าไอ้ของเขาเสื่อมหรือเปล่าหรือของเขายังอยู่ไหมหรือเขารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจอะไรต่างๆจะลงเป็นการเสริมให้เขาเกิดความมั่นใจผมจะไม่อุตริไปลงง่ามขาเขาไปลงที่หน้าอกเขาจะไม่ทำแบบนั้นนะ มาจากช่วงโควิดเลยฮะแบบว่าอ่ะเราก็จะต้องแบบว่าเว้นระยะกันกลายเป็นว่าลูกศิษย์อีกแล้วเสนอแนะมาว่าเอารูปของหนูไปแล้วอาจารย์ลงให้ได้ไหมก็ลองดูก็ลองดูก็เอ้าถ้าคุณต้องการเดี๋ยวก็ลองทำให้ดูก็ลองทำให้ดูก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาขอที่เขาตั้งใจไว้มันก็สำเร็จอะ iPad นี่ iPad เลย
อาจารย์ลงทางผ่านทางตรงนี้
ใช่ pattern แรกเลยเนี่ยผมจะฉีดน้ำมนต์ก่อนอันนี้คือน้ำมนต์นะที่ผมนำมาเป็นน้ำมนต์9วัดรวมมาไว้ในนี้ฮะ ผมจะฉีดก่อน เขาได้รับรู้หรือเปล่าผมไม่รู้แหละแต่ผมฉีดคือลูกค้าที่มาหาผมผมทำแบบไหน ผมก็จะทำกับเขาแบบนั้น นะพอเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหล็กจาน เหล็กจานก็จะเป็นสิ่งที่ผมจานลงมือจานลงหน้าให้กับลูกค้าแต่ก่อนที่จะลงเหล็กจานผมจะลงทองลงไปก่อน
ผ่านรูปถ่าย
ใช่
จอเราเนี่ยนะ
ใช่ผมจะมีการถ่ายคลิปให้ดูว่าทำจริงๆมีการท่องคาถาสวดคาถาเสร็จปุ๊บจบด้วยคาถาครอบแล้วก็ส่งคลิปให้ลูกค้าดูทั้งรูปนิ่งและรูปที่เป็นเคลื่อนไหวให้กับเขาเขาโอ้สบายใจแล้วอาจารย์ทำให้พอเกิดความสบายใจปุ๊บมันก็เกิดเหมือนกับเป็นกำลังใจกับเขาอะ
ไม่ได้ผลไหมคะ อะไรกัน
ศรัทธาคือศรัทธาล้วนๆลูกค้าทุกคนน่ะไม่ใช่ว่ามาจากไหนก็ไม่รู้นะทุกคนส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นลูกค้าที่ดูกับผมมาก่อนทั้งนั้น
มันจิตสัมผัสด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ศรัทธาที่เขา
นับถือเขานับถือพอเขานับถือแล้วเขาก็ไว้ใจไงที่จะให้เราทำส่วนใหญ่ขอในเรื่องของเสน่ห์เป็นหลักจะขอเรื่องแบบขายของดีมีลูกค้าให้เงินเยอะๆหรือจะแบบว่าบางคนเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้ได้ยอดตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้อย่างนี้เป็นต้น แล้วส่วนใหญ่ก็จะได้ตามนั้นทั้งนั้นเลย เป็นนิมิตของภรรยาว่าเขาเห็นผู้หญิงคนนึงอ่ะเหมือนกับอุ้มทรัพย์อุ้ม เหมือนกับเป็นหีบอะไรสมบัติอะไรพวกนี้ก็เลยไปให้คนออกแบบคนออกแบบอาจจะมีเซนส์มั้งเขาก็เขียนครั้งเดียวเลยไม่ได้แก้ไม่ได้เลยเขียนมาปั้งเดียวแล้วอู้ให้แฟนดูแฟนบอกนี่ใช่เลยก็เลยไปสั่งปั้นมาตามรูปนี้เลยเพราะ adapt มาจากนางเป๋อถ้าเกิดว่าทางสายของไสยศาสตร์จะมีงั่งกับเป๋อนะ งั่งเขาก็จะเป็นตัวผู้เป๋อก็จะเป็นตัวเมียซึ่งลักษณะของเป๋อเขาก็จะนั่งแหกขานะมันอาจจะดูอุจจาตาไม่สุภาพนะฮะก็เลยมีโอ่งมากั้นเอาไว้บังเอิญมันเป็นนิมิตของแฟนมันเป็นแบบนั้นจริงๆบังเอิญว่าลูกค้าของผมว่าน่าจะเกินครึ่งอ่ะที่มาหาผมส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงกลางคืนเนาะเพราะที่นี่คือพัทยาเขาก็มาลูบมาคำมาขอกันได้ไปต่างประเทศก็มากมายได้เงินตามที่คาดหวังก็มากมายเอาชุดมาถวายเอาเครื่องสำอางมาถวายนี่จะเป็นนางรวยฮะ ลูกค้าหรือลูกศิษย์ทุกคนที่เป็นสายผู้หญิงกลางคืนจะชอบมารูปกันชอบรูปแบบนี้ รูปแบบนี้นะนางรวยนะคืนนี้ขอให้ดูได้เงินเยอะๆนะผมจะบอกลูกศิษย์ทุกคนว่าอย่าของานถ้าของานเยอะแสดงว่าเธอต้องรับหลายประตูเลย เธอขอเงินสิเธอรับไม่กี่ประตูได้เงินเยอะกว่านะ มันอาจจะเป็นมุกตลกหรือพูดติดตลกเนี่ยแต่เขาขออย่างนี้จริงๆแล้วก็ได้อย่างนี้จริงๆ ผู้หญิงอ่ะที่แบบว่าเขาผัวไม่รักผัวไม่สนใจอ่ะ เขาจะแบบอยากเขามีเสน่ห์อ่ะอยากให้ผัวก็สนใจอ่ะ เขาก็มาบูชาตัวนี้บางคนน่ะอยากให้คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือไม่เอาเรื่องชู้สาวนะ ก็จะเป็นตัวนี้หุ่นอุปถัมภ์ที่อื่นอาจจะเรียกว่าอิน แต่ของผมคือเรียกว่าหุ่นอุปถัมภ์ผสมขึ้นมาเองมันก็มาจากพวกว่านดอกทองมาจากว่านต่างๆที่มันเป็นเสน่ห์เรียกเป็น signature เลยของที่นี่ต้องมีตัวนี้กับตัวนี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ